โกออนเจอร์ถือเป็นอีกหนึ่งขบวนการที่เชื่อว่าอยู่ในใจของใครหลายๆคน แต่อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หลายคนชอบโกออนเจอร์นั้นก็คงจะเป็นเหล่าเอนจินคู่หูที่ปรากฏตัวในเรื่อง และในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับเหล่าเอนจินคู่หูของเหล่าโกออนเจอร์กัน มาเริ่มกันที่เอนจินตัวแรกกันเลยครับ เอนจินหมายเลขหนึ่ง สปีดอร์เป็นคู่หูของโกออนเรดหรือเอซุมิโซซุเกะอดีตนักแข่งรถมืออาชีพโดยที่มาของชื่อนั้นก็มาจากการเอาคำสองคำมารวมกันนั่นก็คือคำว่า speed กับคำว่า condor ซึ่งคำว่า speed เนี่ยมันก็หมายถึงรถแข่งส่วน condor เนี่ยมันก็หมายถึงแร้ง ดังนั้นดีไซน์ของสปีดอร์เนี่ยมันก็มาจากรถแข่งผสมกับอีแร้งนั่นเอง สงสัยฝนไม่ตกมันเลยแล้ง คนละแล้งแล้วเว้ย เอนจินหมายเลขสอง Bus On เป็นเอนจินตัวใหญ่ผู้มีความดุดัน ซึ่งต่างกับคู่หูของเขาอย่างโกออนบลูหรือเรนโคซากะ อดีตพนักงานต้อนรับบนรถบัสที่ค่อนข้างสุขุมและใจเย็น โดยชื่อของบัสออนนั้นมาจากการเอาคำว่าบัสมาผสมกับไลออน ซึ่งนั่นก็หมายถึงดีไซน์ของมันเนี่ยที่มาจากรถบัสผสมกับสิงโตนั่นเอง โอ้โห ตอนแรกนึกว่าแมวเหมียว แถมจอมอนิเตอร์ที่อยู่บนหน้าผากพี่แกก็ยังมีออปชั่นพิเศษสามารถแสดงข้อความออกมาได้แบบ แอล อี ดี แต่ในเรื่องไม่ใช่คำนี้นะทุกคน หมายเลขสาม เอนจินแบวี เอนจินสาวเพียงคนเดียวในกลุ่ม ที่เป็นคู่หูกับโกออนเยลโล่หรือซากิเรียวยามะ อดีตพนักงานขายของหน้าสนามแข่งรถ โดยชื่อของแบวีนั้นมาจากคำว่าแบบวกกับ อาร์ วี ซึ่งนั่นก็หมายถึงดีไซน์ของเธอที่มาจากรถบิ๊กฟุตบวกกับหมีนั่นเอง โอ้โห น่ารักทีเดียว ถึงเธอจะเป็นผู้หญิง แต่ก็มีความใจสู้ไม่แพ้ผู้ชายเช่นกัน และเมื่อเอนจินทั้งสามรวมพลัง ก็ก่อให้เกิดสุดยอดหุ่นรบ นั่นก็คือเอนจิน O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  เดียวก็พอแล้ว หมายเลขสี่ เอนจินเบอร์ก้า ผู้ซึ่งเป็นคู่หูกับโกออนกรีน หรือฮันโตจุน อดีตพนักงานขับแกร็บที่ผันตัวมาเป็นโกออนเจอร์ อันนี้แซวเล่นนะ เห็นเสื้อมันเขียวๆเหมือนกัน โดยชื่อเบอร์ก้านั้นมาจากคำว่า bike บวกกับออก้า ซึ่งสื่อถึงดีไซน์ของมันว่ามาจากการรวมกันระหว่างรถมอเตอร์ไซค์กับวาฬเพชฌฆาตนั่นเอง ไม่ใช่ออก้านี้นะเว้ยทุกคนอย่าเข้าใจผิด แถมพี่แกยังสามารถพูดได้หลายภาษาด้วยไม่ว่าจะเป็นภาษาฮินดู ภาษาอาหรับ ภาษามาเล ภาษาเอลเดีย เอ้ยเอ้ยคนละเรื่องแล้ว หมายเลขห้า เอนจินกันเพิด เอนจินรถตำรวจสุดเท่ ผู้เป็นคู่หูกับโกออนแบล็กหรืออาชิฮาระจุนเป อดีตนายตำรวจที่ผันตัวมาเป็นโกออนเจอร์ โดยชื่อของกันเพิดนั้นมาจากคำว่ากันบวกกับเชฟเพิร์ดซึ่งหมายถึงดีไซน์ที่มาจากรถตำรวจผสมกับสุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดนั่นเอง และด้วยความที่เยอรมันเชฟเพิร์ดสามารถดมกลิ่นระเบิด ยาเสพติด หรือว่าวัตถุต่างๆได้ มันจึงถูกนำมาฝึกเป็นสุนัขตำรวจ และมันก็ตรงกับคอนเซปต์ของกันเพิร์ดที่เป็นตำรวจหมาเหมือนกัน โอ้โห เป็นไงล่ะ ช่องกูก็มีสาระเหมือนกันนะทุกคน หมายเลขหก เอนจินคาริเกเตอร์ เอนจินสายพันธุ์บิ๊กเบิ้มที่ไม่มีคู่หูแต่ก็สามารถต่อสู้ได้ โดยคำว่าคาริเกเตอร์นั้นมาจากคำว่า truck carrier บวกกับคำว่า alligator ซึ่งก็มีที่มาจากดีไซน์ของมันที่เป็นการรวมกันระหว่างรถบรรทุกกับจระเข้ตีนเป็ดนั่นเอง แล้วเจ้า alligator นี่มันต่างกับจระเข้ปกติยังไงครับพี่ ก็คือเจ้า alligator เนี่ยมันจะค้นพบได้เฉพาะถิ่นนะฮะ โดยเฉพาะทางทวีปอเมริกา ลำตัวสุทธิของมันเนี่ยสามารถยาวได้ถึง สามถึงสี่ เมตรเลยทีเดียว โอ้โห เป็นไงล่ะ รายการโทคุกลายเป็นสารคดีสัตว์โลกไปแล้ว และเมื่อเอนจินทั้งสามประสานพลัง ก็ได้เข้ารวมร่าง จนกลายเป็นสุดยอดหุ่นรบอย่างกันบาโอ และในเมื่อมีครบหกตัวแล้ว ทำไมจะไม่เอามารวมร่างกันล่ะ ได้เลย จัดให้ จนกลายเป็นสุดยอดหุ่นรบตัวใหม่ นั่นก็คือ Engine โอ จี ซิก นั่นเอง หมายเลขเจ็ด Engine Toripter หนึ่งใน Engine เผ่าวิง ผู้เป็นคู่หูกับ Go On Go หรือ มาสค์ไรเดอร์ The B ทุย ไม่ใช่ละ ฮิโรโตะซูโตต่างหาก ส่วนโทริปเตอร์นั้นมาจากคำว่าโทริกับคำว่าเฮลิคอปเตอร์ผสมกันบ่งบอกถึงดีไซน์ที่มาจากการผสมกันระหว่างไก่กับเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง โอ้โห หายไปอีก หมายเลขแปด Engine เจโทรัส เป็น Engine ที่มีความคล้ายคลึงกับทหาร แต่ไม่เหมือนกับทหารแถวบ้านแล้วนะ อันนั้นเถื่อนเกิน ส่วนคู่หูของเขานั่นก็คือมิโอหรือโกออนซิลเวอร์นั่นเอง โอ้โห คนนี้แหละขวัญใจแอด สุดยอดส่วนคำว่าเจโทรัสนั้นมาจากคำว่าเจ็ตบวกกับคำว่าโทระ
สุดไปเลย
ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นนั้นโทระแปลว่าเสือ และเจ็ตนั้นก็หมายถึงเครื่องบินเจ็ต เลยบ่งบอกถึงดีไซน์ที่มาจากเครื่องบินเจ็ตผสมกับเสือนั่นเอง น้องเหมียวอีกแล้ว Engine หมายเลขเก้า อาจารย์ของเหล่าโกออนเจอร์และโกออนบิงทั้งหลาย นั่นก็คือจัมโบ้เวล โดยคำว่าจัมโบ้นั้นมาจากเครื่องบินจัมโบ้เจ็ตบวกกับคำว่าเวลซึ่งแปลว่าปลาวาฬ ซึ่งนั่นก็หมายถึงดีไซน์ที่เป็นการเอาเครื่องบินโดยสารกับปลาวาฬนั้นมารวมกัน และเมื่อ Engine เผ่าวิงทั้งสามรวมร่างกัน ก็จะก่อให้เกิดนักรบแห่งท้องนภาอย่างเซคูโอ และเมื่อเหล่า Engine ทั้งเก้าประสานใจรวมกันเป็นหนึ่ง ทั้งบนพื้นดินและท้องนภาจึงก่อให้เกิดเป็น Engine O จี ไนน์ เห็นแค่นี้ยังว่ารกแล้ว งั้นรอดูตัวต่อไปดีกว่า หมายเลขสิบ Engine คิชามอส Engine ดึกดำบรรพ์ซึ่งเกิดมาก่อนเหล่า Engine ทั้งหลาย โดย Engine คิชามอสนั้นมีที่มามาจากคีคันฉะหรือรถไฟ บวกกับช้างแมมมอสนั่นเอง เป็นคอนเซปต์ของ Engine ยุคดึกดำบรรพ์แต่พี่แกเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวฮะ เพราะพี่แกเนี่ยพวกเพื่อนมาด้วยสองตัว Engine ทีไลน์ที่มีดีไซน์ของไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ผสมกับตู้โดยสาร และ Engine เคไลน์ที่มีดีไซน์ของไดโนเสาร์ไตรเซราทอปส์ผสมกับตู้โดยสารเช่นกัน และเมื่อ Engine ดึกดำบรรพ์ทั้งสามรวมพลังกัน ก็จะก่อให้เกิดสุดยอดหุ่นรบดึกดำบรรพ์อย่างเคียวเรสึโอ โดยมีโกออนเรสเป็นผู้ควบคุมเพียงผู้เดียว นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าพลังแห่งมิตรภาพอย่างแท้จริง และเมื่อพลังของ engine ทั้งสองรวมกันเป็นหนึ่ง สุดยอดหุ่นรบประจำซีรีส์ก็ได้ปรากฏตัว นั่นก็คือ Engine O จี ทเวล นั่นเอง โอ้โห สุดยอดหุ่นแห่งความรก ไม่รู้ว่าจะรกไปไหน เจอแบบนี้สัตว์ประหลาดคงเผ่นหนีไปแล้ว และก่อนจะจากกันไป ขอปิดท้ายด้วย engine ตัวพิเศษจากโกไคเจอร์อย่างแม็กฮอคอน โดยพี่แกเป็นลูกของแบวีและก็สปีดอร์ไม่ต้องถามนะครับว่ารถเนี่ยสามารถมีลูกกันได้ยังไง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โดยดีไซน์ของพี่แกเนี่ยก็มาจากการเอารถฟอร์มูล่าวันมาผสมกับเหยี่ยว ซึ่งก็ตามชื่อแหละครับมัคฮาวคอน และยังได้กลายมาเป็นส่วนประกอบสำคัญให้กับสุดยอดหุ่นของโกไคโออย่าง Ultimate โกไคโออีกด้วย เรียกได้ว่าไม่ได้โผล่มาเฉยๆ แต่มาเติมเต็มส่วนสำคัญที่ขาดหายไปให้กับคนอื่น โอ้โห นี่โคตรคำคม เป็นไงกันบ้างครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และช่วยกดไลค์ Facebook Fanpage เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บาย